สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด หนิง ปณิตาวูบหมดสติคาบ้านสามีรีบหามส่งโรงพยาบาล จู่ๆก็มีการแชร์ภาพของผู้หญิงรายหนึ่ง ที่กำลังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในสภาพบาดเจ็บ โดยมีชายคนหนึ่งอยู่เคียงข้าง ซึ่งมองดูดีๆก็พบว่าเป็นภาพของหนิง ปณิตาและจิน ธรรมวัฒนะ ขณะนี้ภาพดังกล่าวกำลังกระจายทั่วโลกโซเชียล แต่ยังไม่มีการยืนยันจากผู้ใกล้ชิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับนักแสดงและผู้จัดคนดัง ล่าสุดนี้มีการเปิดเผยจากผู้ใกล้ชิดของหนิงว่า ภาพดังกล่าวเป็นภาพของหนิงอยู่บนเตียงฉุกเฉินของโรงพยาบาล หลังจากเกิดอาการเครียดสะสม และอาการไมเกรนกำเริบจนวูบหมดสติ ขณะอ่านบทละครเรื่องโซ่เวรีที่ตัวเองกำลังผลิตป้อนให้กับช่อง เจ็ด เอช ดี จนล้มหมดสติที่บ้านพักย่านเกษตรนวมินทร์ เมื่อเกิดเหตุดังกล่าว สามีของเธอต้องเรียกรถพยาบาลมารับตัวไปรักษาเป็นการด่วน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลแจ้งว่า อาการจากการล้มหน้ามืดในครั้งนี้ ทำให้หนิงได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทก ทำให้กล้ามคอและไหล่ขวาอักเสบ ล่าสุดเพื่อนดาราอย่างตองภัครมัย เป้ยปานวาด ได้เดินทางเข้าเยี่ยมแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ